ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นดีเจสาวสวยนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรชื่อดังในหลายรายการณปัจจุบันเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเธอจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความน่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะฮะเธอบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเธอเคยมีวิญญาณเนี่ยมาขอบคุณเธอเนี่ยนะฮะถึงที่เลยแต่ว่าวิธีการขอบคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เธอเล่าเองแต่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวแน่นอนขอเชิญพบกับดีเจต้นหอมนะครับสกุลตลาเทียนไพโรจน์นะฮะเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณต้นหอม สวัสดีครับ
โอ้โห
200
เชิญครับเชิญ
โอ้โห
เขาเป็นคนฟรี
ครับ
สวัสดีค่ะ
สไตล์
ฟรีสไตล์นะฟรีสไตล์นะ
ฟรีสไตล์
ค่ะ
อ๋อชอบว่ายน้ำชอบว่ายน้
เป็นนักว่ายน้ำเหรอคะฟรีสไตล์
ไอ
ได้ทุกแบบ
ทุกแบบเลยนะ
อันนี้น้องสาวพี่เอง
โอเคโอเค
ค่ะ
มากับพี่ชายด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่ตะไคร่
น้องต้นหอม
น้องต้นหอมพี่ตะไคร่
ำก็เมื่อกี้พี่กิตก็เกริ่นไปแล้วว่าวันนี้พี่ต้นหอมนะคะจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เคย
ครับ
ค่ะ
เจอเองด้วยแล้วก็ที่เคยได้ยินมาด้วยใช่ไหมคะ
เป็นของคุณแม่เพื่อนเลยค่ะ
นะฮะ
คืออยากรู้ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เชื่อเรื่องวิญญาณอะไรอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ
ต้นหอมเป็นคนที่เชื่อ50-50ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนไม่เคยเจอโดยตรงแบบชัดๆนะคะ
อ่า
แต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากอันนี้พี่ป๋องยืนยันได้ว่ากลัวมากจริงๆอ่ะ
อืม
เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวบ่อยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแล้วอยู่ในช่วงกลางคืนเรารู้สึกมีความกลัวอาจจะกลัวความเงียบความมืด
ค่ะ ก็จินตนาการไปต่างๆนานาอย่างนี้
มันก็ผ่านแบบว่า กลัวเรื่องพวกนี้ไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เรากลัวผีนะครับเราจะทำอะไรที่แบบว่า ไม่ให้เรากลัวผีอะครับทำยังไงบ้างครับ
ทำยังไงอะคะก็ เปิดทีวีเปิดวิทยุเสียงดังๆให้รู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วก็สิ่งที่กลัวที่สุดคือการไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดแล้วต้องล้างหน้ากระจก เพราะมันต้องหลับตาแล้วผู้หญิงมันจะต้องคลีนซิ่งเยอะมากอะ
ใช่ใช่ใช่ใช้
ลืม
มันจะใช้เวลามาก
เวลานาน
หลับปั๊บลืมขึ้นมาฟึบ
โอ้โหนี่ต้นหอมเคยหลับปุ๊บแล้วลืมร้องจากเลยค่ะ
วิ่งเจอหน้า ทำไมอ่ะ
โฟมเข้าตาแสบมาก
นึกว่าเห็นหน้าตัวเองตอนคลีนแล้วเลยร้องจาก
เจอคู่ปรับแล้วนะ
เจอแล้ว
เจอคู่แข่งแล้วนะคุณเจอแล้วนะ
แข่งแล้วมาแบบนี้
นี่คู่คุณเลยนะเนี่ย
โอ้แล้วงานเขาดีด้วยอ่ะเมื่อกี้เขาปล่อยมาคนฮาเลยอ่ะ
จังหวะได้อะไรได้หมดเลยนะ
โหเนี่ยคู่คุณเลยนะ
คือปล่อยมาไม่ใช่งาน5 บาท10 บาทด้วย
ครับ เข้าเรื่องกัน
อ่ะมาฮะ
ค่ะ
อยากจะให้ช่วยเล่านิดหนึ่งเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ต้นหอมเนี่ยมีเกี่ยวกับวิญญาณและสิ่งที่เคยเห็นหรือว่าสิ่งที่เคยสัมผัสมาช่วยเล่านิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของคุณแม่เพื่อนที่เราค่อนข้างเคารพเลยอะค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนชอบนั่งสมาธิแล้วก็เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นคือคุณแม่เป็นอาจารย์ใช่ไหมคะคุณแม่เพื่อนเนี่ยเป็นอาจารย์แล้วก็มีอาจารย์3คนต้องเดินทางไปที่นิวยอร์กไปทำภารกิจอะไรสักอย่างมีงานนั่นแหละก็ไปถึงเนี่ยไม่ได้พักที่โรงแรมแต่จะเป็นบ้านรับรองซึ่งตอนนี้คุณแม่ไปถึงเนี่ย โหบ้านนี้อลังการมากสวยมากคุณแม่บอกราคาหลังเนี้ย25 ล้าน
โอ้
ในนิวยอร์กไม่ธรรมดานะคะเขาก็แบบโอเคเข้าไปพักกันอาจารย์3คน ก็นั่งคุยกันจนถึงดึกดื่นอะไรเงี้ยค่ะพอตีหนึ่งปุ๊บคุณแม่ต้องขึ้นไปนั่งสมาธิเขาจะทำอย่างนี้ทุกวันก็ก่อนจะไปเนี่ย เพื่อนอาจารย์ด้วยกันเขาก็เปิดน้ำอัดลมไว้ให้เขาบอก กินเปิดไว้ให้แล้วทีนี้คุณแม่บอกว่าแปรงฟันแล้วไม่อยากกิน เพื่อนอาจารย์ก็เลยบอกงั้นเอาขึ้นไปด้วยเพราะมันเปิดไปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาเลยขึ้นไปก็ได้ก็ไปขึ้นไปแล้วก็ไปวางตรงข้างหัวเตียงจากนั้นก็นั่งสมาธิแล้วก็ด้วยความที่อากาศมันเย็นค่ะเอาผ้าห่มมาคลุมตัว แล้วก็นั่งสมาธิสวดอะไรไปเรื่อย ความรู้สึกคือนั่งอยู่เนี่ยผ้าห่มที่คลุมตัวเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนลงเขาก็สงสัยนั่งไม่ดีก็เอามือเนี่ยคว้าแล้วก็ขึ้นมาห่มใหม่ ก็สวดไปต่อแล้วสักพักมันก็เลื่อนลงอีกค่อยๆเลื่อนลงเลื่อนลงอ่ะ เขาก็เลย อีกทีนึงอ่ะก็มาห่มใหม่ ปรากฏว่ามันก็เลื่อนลงอีกทีนี้ไม่ไหวแล้วเพราะรู้สึกว่ามันผิดปกติก็เลยลืมตาพอลืมตาหันไปเนี่ย เห็นเลยค่ะเป็นผู้หญิงนอนอยู่ข้างตัวนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยผู้หญิงนอนอยู่แล้วนอนท่านี้ค่ะ แล้วเขาตกใจมากเพราะว่าเขาอยู่คนเดียว คุณแม่ก็ถอยลงมาจากเตียงแล้วก็แบบกลัวมากตอนนั้นน่ะ สิ่งที่ผู้หญิงคือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงไทยนะไม่ใช่ผู้หญิงฝรั่ง
เดี๋ยวนะฮะหมายความว่าคือคุณนั่งอยู่ถูกไหมฮะคุณนั่งอยู่บนเตียงนั่งสมาธิบนเตียงอย่างเงี้ยแล้วผ้าห่มก็
ค่ะนั่งสมาธิอยู่ ใช่ค่ะ ค่อยๆเลื่อนลงเหมือนไม่ใช่เลื่อนลงอย่างนี้เลยนะคะค่อยๆเลื่อนดึงเลื่อนลงใช่ค่ะ
เลื่อนลงไป เข้าใจ หรือฟื้นไปอย่างเงี้ยถูกป่ะ แสดงว่าเวลาคุณลืมตาขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นผู้หญิงเนี่ยหันหน้าประชันหน้าคุณอยู่เงี้ยเหรอแล้วนั่งอย่างนี้ถูกป่ะคือ
คุณแม่นั่งหันอย่างนี้ค่ะนั่งหันอย่างนี้ส่วนผู้หญิงอยู่ด้านข้าง
อ่านอน
เขานั่งอย่างนี้ถูกป่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
นอน
เขานอนอย่างนี้แล้วเขาก็หันหน้ามอง
นอนอย่างนี้ใช่ ใช่นั่งมองคุณแม่เพื่อน
คุณแม่คุณซึ่งนั่งสมาธิอยู่
ใช่ใช่
มองหน้ากันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนดึงผ้าห่ม
ดึงผ้าห่มลงมา
โอ้ยน่ากลัวนะ
คุณแม่ก็ถอยเลยค่ะไปอยู่ข้างชิดกำแพงแล้วก็แบบกลัวมากคือตกใจมากแล้วคือผู้หญิงคนนี้ผิวดำเป็นคนไทยแต่คุณแม่บอกจำไม่ได้ตอนนั้นว่าใส่ชุดอะไรเพราะว่ามันตกใจมากแล้วก็เอามือชี้ไปที่กระป๋องน้ำอัดลม
อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าคุณแม่ก็คือรู้เลยว่าอยากกินแน่ๆแหละ
อืม
เอาไปเลยอยากกินกินเลยเอาไปเลยเอาไปเลยตอนนั้นตกใจมากแต่เขาพูดว่าเขากินไม่ได้
อ้าว
เขากินแบบนี้ไม่ได้ คุณแม่ก็เลยถามทำยังไงทำยังไงต้องอุทิศให้เขาแล้วเขาก็บอกชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วเขาก็เล่าถึงตัวเขาเขาบอกว่าเขามีสามีฝรั่ง แล้วก็ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์คือมีสามีฝรั่งแล้วก็เพื่อนๆกำลังขับรถกันมาเนี่ยแหละกำลังมาที่บ้านหลังนี้นี่แหละแล้วก็จังหวะก่อนที่รถจะชนอ่ะเขาก้มลงไปหยิบกระป๋องน้ำอัดลมอันเนี้ยแล้วเปิดฝากำลังจะกินแต่ว่าไม่ได้กินคือรถชนจังหวะแล้วเสียชีวิตก่อน พอเล่าเสร็จคุณแม่ลงไปเลยค่ะไปหาเพื่อนเพราะกลัวมากตกใจไม่รู้อะไรแล้วอะแล้วก็ลงไปเล่าให้อาจารย์เพื่อนอาจารย์เนี่ยฟังเขานั่งอยู่สองคนแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ไปเล่าให้ฟังอาจารย์ที่ฟังอยู่ก็ จริงหรือเปล่า
ใช่หรือ
อ่า
หลับหรือเปล่า
เปล่า อืม
ฝันหรือเปล่า
แม่บอกไม่ได้ฝันเพราะนั่งสมาธิอยู่จนเพื่อนอาจารย์อีกคนนึงอะเก็บข้าวของแล้วไปนอนวัด
อ่า
ไม่นอนที่นี่เลยก็จะเหลือคุณแม่กับอาจารย์อีกคนนึง
ดูต่อ
อยู่ต่อ พอตอนเช้าปุ๊บ ภารกิจเขาต้องไปวัดอยู่แล้วก็ไปถวายสังฆทานก็จะมีสองคนเนี้ย ที่ในถังสังฆทานจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมยี่ห้อเนี้ย
น้ำอารมณ์
อืม
เต็มกระป๋องเลยค่ะแล้วก็บอกชื่อบอกนามสกุลไปอะไรเงี้ยทำไปเสร็จ เขาก็ไปทำงานกันเรียบร้อยตอนเย็นก็ต้องกลับมาที่บ้านนี้อีกเป็นจังหวะแบบพลบค่ำแล้ว
อืม
กลับมาถึงเนี่ยรถแล่นผ่านเนี่ยเห็นผู้หญิงคนเดิมเนี่ยค่ะยืนอยู่หน้าบ้าน
อุ้ย
ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วคือคุณแม่เคยได้ยินคำโบราณเขาบอกว่า ถ้าเราเห็นผีหรือเห็นอะไรแบบนี้ให้รีบไปอาบน้ำล้างหน้า
อืม
อืม
เหมือนต้นหอมไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์มันคืออะไรอะแต่มันคำบอกของคนโบราณว่าให้รีบขึ้นไปอาบน้ำล้างหน้าเขาก็คุณแม่ก็รีบขึ้นไปแล้วก็อาบน้ำ
อืม
จังหวะที่อาบน้ำอยู่อะแต่มีคนผมสั้นสระผม น้ำที่ไหลเนี่ยเป็นผมยาว ตกใจมากแล้วหันไปเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเลย
เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบรับชมต่อช่วงหน้าครับ